ครับจากกรณีที่ศาลฎีกาสั่งให้ท่านสสสมหญิงนี่หยุดปฏิบัติหน้าที่นี่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
ค่ะเป็นเรื่องจริงค่ะ เป็นเรื่องปกติที่นักการเมืองที่มีผู้กล่าวหา เมื่อเข้าสู่กระบวนการทางศาลจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว จนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นค่ะ
และตามกระแสข่าวที่ออกมาตามโซเชียลต่างๆนี่ มีการใส่ร้ายในกรณีต่างๆว่าไม่มีสิทธิ์ในการลงสมัครสสนี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
คือการหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะก็คือการหยุดปฏิบัติหน้าที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเหมือนเดิมและยังสามารถทำหน้าที่ในนามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและก็ยังมีกรรมาธิการที่เป็นที่ปรึกษาหลายกรรมาธิการก็ยังคงทำหน้าที่แล้วก็ไปประชุมเป็นเรื่องปกติค่ะ
แล้วลงสสนี่ได้ไหมถ้ามีการเลือกตั้งสมัยหน้า
อ๋อ มีกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 98 นะคะคุณสมบัติของผู้สมัครนักการเมืองนี่คือได้ค่ะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้เลยมันคนละเรื่องกันนะคนละเรื่อง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันดิฉันยืนยันว่าดิฉันสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้ค่ะ
แล้วทางศาลฎีกาจะมีการตัดสิน ยังไงเมื่อไหร่ครับ
คืออย่างนี้เรื่องศาลเนี่ยเพิ่งเข้าสู่กระบวนการศาลนะคะดิฉันเพิ่งได้รับแจ้งว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่23นี่เอง23 พฤศจิกายนนี่เองนะคะก็รับทราบก็น้อมรับคำ สั่งศาลแล้วก็จะไป ขึ้นศาลอีกครั้งแรกก็คือวันที่ 12 มกราคม 2566 นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติดิฉันกลับดีใจที่ได้มีโอกาสที่จะเข้าสู่กระบวนการศาลเนื่องจากว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องโครงการสนามฟุตซอลนี้มากมายจริงๆแล้วความเป็นจริงนะคะดิฉันขอชี้แจงนะคะดิฉันเป็นผู้ไปร้องและนำคณะครูไปร้องเรียนและปรึกษาสตง.ภาค 5 ที่อุบลราชธานี เมื่อเห็นโครงการมันเกิดขึ้นทางผ่านได้แล้วก็ถามว่าเอ๊ะโครงการน่าจะไม่ชอบก็ได้ไปปรึกษาแล้วก็ให้สตง.แนะนำคณะครูโรงเรียนผอ.โรงเรียนด้วย อันนั้นคือเหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่ปี 5556 แล้วค่ะไม่ใช่เกิดขึ้น วันนี้2วันนี้นะคะเกิดตั้งแต่ปี 556 แล้วค่ะตอนนั้นดิฉันเพิ่งดำรงตำแหน่งสสครั้งแรก ก็เพิ่งเป็นสสด้วย ค่ะในช่วงนี้ดิฉันถือว่าดิฉันเป็นคนบริสุทธิ์นะคะในทางกฎหมายก็เป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพิ่งเข้าสู่กระบวนการทางศาลมีหลายกลุ่มก้อนกลุ่มคนฝ่ายตรงข้ามบ้าง ที่ไปลงโซเชียลแล้วก็ลงในเพจทั้งเพจจริงเพจปลอมในไลน์ว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองลงไม่ได้เป็นคนทุจริตชอบโกงเงินงบประมาณของรัฐขอยืนยันว่างบประมาณสนามฟุตซอลที่อำนาจเจริญนะคะเนื่องจากมีการร้องสตง.ภาค 5 เขาลงมาตรวจสอบแล้วก็มีการยับยั้งโดยคณะครูโรงเรียนยกเลิกสัญญาไม่มีการเบิกจ่ายเงินงบประมาณแม้แต่บาทเดียวนะคะ อันนี้เป็นข้อเท็จจริง แล้วหลังจากนั้นผู้รับจ้างก็ร้องโรงเรียน ร้องเรียนโรงเรียนขึ้นศาลมาทั้ง3ศาลแล้วค่ะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็ตัดสินเรียบร้อยโรงเรียนไม่ผิดนะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของโรงเรียนซึ่งเป็นผู้จัดซื้อจัดจ้างเองดิฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนยืนยันค่ะดิฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและดิฉันเองก็ไม่ได้เป็นกรรมาธิการงบประมาณหรือเป็นผู้แปรยติแต่อย่างใดนะคะอันนี้ขอชี้แจงซึ่งข่าวที่ออกมาทำให้ดิฉันเสียชื่อเสียงถึงว่าดีใจที่ได้เข้ามาสู่กระบวนการศาลจะได้ชี้แจงเอาข้อมูลต่างๆให้ศาลได้รับทราบค่ะดิฉันหวังอย่างยิ่งว่า ศาล เป็นผู้มีความยุติธรรมคงจะให้ความเมตตาและให้ดูข้อเท็จจริงในการที่จะตัดสินดิฉันมั่นใจในกระบวนการศาลค่ะ
ท่านสสมีความเชื่อมั่นว่าตนบริสุทธิ์ขนาดไหนครับผม
ตัวเองเป็นผู้กระทำเองเพราะกระทำในสิ่งที่ถูกต้องและก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องโครงการต่างๆไม่ว่ากระทรวงไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะสนามฟุตซอลไม่ได้เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยการที่มาของงบประมาณมาจากหน่วยงานต้นสังกัดก็คือกระทรวงศึกษา หน่วยงานสปท.ซึ่งเขาก็มีหนังสือมีระบบระเบียบขั้นตอนทุกอย่าง มีคำสั่งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วดิฉันไม่สามารถจะไปก้าวก่ายล่วงล้ำในข้อกฎหมายระเบียบปฏิบัติของหน่วยงานได้เลยค่ะ